เห็นดวงจันทร์ใหม่ที่จะเป็นเพื่อนร่วมวงโคจรกับโลกของเรา แต่เป็นเรื่องอะไรกันแน่ วันนี้เราจะพูดถึงวัตถุกึ่งดวงจันทร์ที่มีชื่อว่า สองพันยี่สิบห้า PN เจ็ด ซึ่งจะเดินรวมกับโลกและดวงจันทร์ของเราในช่วงเวลาเกือบหกทศวรรษ นั่นเป็นเรื่องอะไรกันแน่ มาดูกันว่ามันมีความหมายอะไรบ้าง นักวิทยาศาสตร์จาก NASA ได้ตรวจพบดาวเคราะห์น้อยดวงใหม่ ที่มีชื่อว่า สองพันยี่สิบห้า PN เจ็ด ซึ่งจะเป็นวัตถุกึ่งดวงจันทร์ หรือ Quasi Moon ที่โคจรรวมกับโลกและดวงจันทร์ของเราในช่วงเวลาเป็นปี สองพันหกร้อยยี่สิบหก หรืออีก ห้าสิบแปด ปีข้างหน้า แต่ทำไมมันก็จะเป็นเพื่อนร่วมวงโคจรกับเราได้ มาดูกันว่ามันมีความเป็นอยู่อย่างไร สองพันยี่สิบห้า PN เจ็ด เป็นดาวเคราะห์น้อยขนาดเล็ก ที่ได้รับการสังเกตครั้งแรก โดยกล้องโทรทัศน์ Pan STARS หนึ่ง วี ที่หอดูดาวเฮเลอาคาลาบนเกาะเมาอิรัฐฮาวายในวันที่ สอง สิงหาคม สองพันยี่สิบห้า ดาวเคราะห์น้อยนี้มีขนาดกว้างเพียง สิบแปดถึงสามสิบหก เมตร และเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มดาวเคราะห์อจูเน นักวิทยาศาสตร์ได้อธิบายว่าดาวเคราะห์น้อยนี้เป็นวัตถุใกล้โลกที่มีวงโคจรใกล้เคียงกับโลก แต่ไม่ได้ถูกแรงโน้มถ่วงของโลกเหมือนดวงจันทร์ของเราแต่มีทิศทางการโคจรรอบดวงอาทิตย์ ในเส้นทางที่คล้ายคลึงกับโลกทำให้ดูเหมือนว่ามันเคลื่อนที่รอบโลก หรือตามหลังโลกของเรา แต่จริงๆแล้วมันกำลังโคจรรอบดวงอาทิตย์ สองพันยี่สิบห้า PN เจ็ด จะเดินรวมกับโลกของเราไปจนถึงปี สองพันหกร้อยยี่สิบหก และจะเคลื่อนที่ออกไปตามวงโคจรของตัวเองในอวกาศอีกครั้งในระหว่างการโคจรมันจะมีระยะใกล้โลกที่สุด ประมาณ สี่ ล้านกิโลเมตร ซึ่งห่างกว่าดวงจันทร์ประมาณ สิบ เท่าแต่ในระยะที่ไกลที่สุด มันจะอยู่ประมาณ สิบเจ็ด ล้านกิโลเมตร ซึ่งเป็นผลจากแรงโน้มถ่วงของดวงอาทิตย์และดาวเคราะห์ข้างเคียง นักวิทยาศาสตร์ได้พบว่าดาวเคราะห์น้อยนี้อาจเคลื่อนอยู่ใกล้โลกมาตั้งแต่ช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ หรือกว่าครึ่งศตวรรษมาแล้ว แต่ทำไมมันก็ยังคงเดินรวมกับโลกของเราได้ มันเป็นเรื่องอะไรกันแน่ มาดูกันว่ามันมีความสำคัญอะไรบ้างต่อโลกและดวงจันทร์ของเรา แต่ที่น่าสนใจคือ สองพันยี่สิบห้า PN เจ็ด จะเป็นเพื่อนร่วมวงโคจรกับโลกและดวงจันทร์ของเราไปจนถึงปี สองพันหกร้อยยี่สิบหก แต่มันไม่ได้เป็นดวงจันทร์ของเราเหมือนกันมันเป็นวัตถุกึ่งดวงจันทร์หรือ Quasi Moon ซึ่งมีวงโคจรใกล้เคียงกับโลกแต่ไม่ได้ถูกแรงโน้มถ่วงของโลกเหมือนดวงจันทร์ จึงทำให้มันเป็นเรื่องน่าสนใจและน่าพิจารณา มีคำถามที่อยากถามว่าทำไมมันก็ยังคงเดินรวมกับโลกของเราได้ มันมีความสำคัญอะไรต่อโลกและดวงจันทร์ของเรา มันเป็นเรื่องที่น่าสนใจและน่าพิจารณามาพูดคุยกันในกลุ่มคอมเมนต์ว่ามันเป็นเรื่องอะไรกันแน่มีความหมายอะไรบ้างต่อโลกและดวงจันทร์ของเรา